สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุดเสื้อฝานะครับ ใส่เวฟหนึ่งสองห้า ตัวเก่านะครับ ตัวนี้ใส่เวฟหนึ่งสองห้าคาบูดีมไนท์หนึ่งสองห้านะครับ ตัวนี้เป็นลูก ห้าสิบหก มิลหัวนูนสำหรับใส่ชักเดิมนะครับ ใส่กับแข้งเดิมได้เลยนะครับ ชุดนี้เป็นวาล์ว ไทเกอร์นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เลือกมาได้นะครับ ชุดนี้จะมีลูก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า นะครับ ที่เป็นราคาเท่ากันนะครับ สามารถเลือกเบอร์ได้เลยนะครับ ว่าจะลูกกี่มิล ห้าสิบหก กับ ห้าสิบเจ็ด ใส่แข้งเดิมได้เลยนะครับ ห้าสิบเก้า ต้องควานแข้งนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบหก มิลนะครับ ใส่แข้งเดิมหัวนูนนะครับ หลบวาล์วเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเสื้อแต่ง บอก ห้าสิบเก้า ครึ่งนะครับ ลูกหัวนูนอย่างที่บอกไปนะครับ นี่เลย ซื้อไปใส่กับก้านเดิมได้เลยนะครับ มีแหวนชุดหนึ่ง แล้วก็ มีสลักกิฟล็อกนะครับ ฝาตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นวาล์ว โซนิกรีใบนะครับ พอร์ตเดิมๆนะครับ นี่นำร่องพอร์ตไปให้แล้วนะครับ เหลือแต่เอาไปเก็บต่อเพิ่มนะครับ ทั้ง ไอ ดี ทั้งไอเสียนะครับ เจียตัวนี้ลูกค้าสั่งเจียเบ้าด้วยนะครับ จัดไปให้นะครับ กดขอบ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า นะครับ ปาดหน้าเรียบ ใบวาล์ว ซี เอ็น ซี ชุบก้านวาล์วแล้วนะครับ ซื้อไปใส่ได้เลย ตัวนี้เป็นฝาแต่งนะครับ หลอดตรงนะครับ ฝาแต่งหลอดตรงของใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ซ่อมง่ายใช้ยาวนานนะครับ หลอดเหล็กอย่างดี เสื้อตัวนี้สามารถใส่รถเวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมได้ด้วยนะครับ ตัวที่เป็น ตัวคาบูตัวหัวฉีดนะครับ แต่ฝาเนี่ยจะใส่ใส่ได้แค่ตัวคาบูนะครับ ตัวแคมแคมแต่งนะครับ ตรงสเปคนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ไม่มีชักนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นชุดประเก็นนะครับ ประเก็นดินเสื้อแท้ มีประเก็นบนแล้วก็ตัวประเก็นฝาเนื้อทองแดงนะครับ มีหัวเทียนโซนิกให้หนึ่งหัว แล้วก็ มีประเก็นมิเนียมให้นะครับ เผื่อลูกค้าไปใส่รถ ที่ทำชักสองมาอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าทำชักสามต้องสั่งพิเศษนะครับ ต้องปาดหัว ลูกสูบเพิ่มไปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาซื้อขาดอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สั่งทำของมัดจำ หนึ่งพัน บาท ทำของประมาณ สอง วันนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ ตัว ไลน์ นะครับ แอดได้ทั้งเบอร์โทรนี้เลย แล้วก็ มีเป็น ไลน์ แอดนะครับ มีตัวแอดด้านหน้าแล้วก็ตามด้วยชื่อ Pethmotor นะครับ